สวัสดีครับ ก็มาเริ่มด้วยข่าวของทางด้านลาปอร์ตนะครับ นักเตะของอัลนัสเซอร์ได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือนะครับ ที่ว่าเขาเกือบจะได้ย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวนี้ได้ออกมาเปิดเผยเองนะครับว่าเรอัลมาดริดนี้ไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอให้กับตัวเขาตามที่มีข่าวออกมาแต่อย่างใดทั้งสิ้น โดยนักเตะกองหลังทีมชาติสเปนนี้ก็มีข่าวนะครับว่าจะได้ย้ายออกจากทางด้านอัลนัสเซอร์ถึงแม้ว่าจะยังคงมีสัญญาอยู่กับทีมไปจนกระทั่งถึงปี 2026 ก็ตาม ข่าวลือนี่กระแสแรงมากๆก็คือในช่วงเดือนสิงหาคม ตอนนั้นลอสบรังกอสนี่ก็วิตกกังวลนะครับ นักเตะมีปัญหาอาการบาดเจ็บกันเยอะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเตะในตำแหน่งกองหลัง Central Defender เนี่ยครับ ก็เลยมีข่าวเชื่อมโยงกับทางด้านลาปอร์ตครับ โดยลาปอร์ตนี่ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจครับกับทีมชาติสเปน พาทีมชาติสเปนคว้าแชมป์ football ยูโร 2024 ก็เลยทำให้ไม่ใช่แค่ทางด้านเรอัลมาดริดทีมเดียวนะครับที่ต้องการอยากให้ตัวเขามียักษ์ใหญ่หลายๆสโมสรในยุโรปก็ต้องการที่อยากจะได้ตัวเขาด้วย แต่สรุปสุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนนั้นนี่คือเรอัลมาดริดพร้อมจะดึงตัวเขาไปอยู่ด้วยตามข่าวลือที่มีหลุดออกมานะครับบอกว่าถ้าหากทางด้านลาปอร์ตนี่สามารถที่จะย้ายออกจากอัลนัสเซอร์ได้แบบฟรีๆเรอัลมาดริดก็จะไปเอาทางด้านลาปอร์ตมาครับแต่สุดท้ายแล้วคือไม่มีนะครับ โดยทางลาปอร์ตให้สัมภาษณ์กับมาก้าครับบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีข้อเสนอไม่มีอะไรใดๆทั้งนั้น อย่างไรก็ตามนะครับเขาก็ออกมาบอกนะครับว่าในอนาคตเขาก็พร้อมที่จะกลับไปเล่นในยุโรปอีกครั้งหนึ่งครับถึงแม้ว่าตอนนี้นี่ก็มีความสุขกับการลงเล่นที่ซาอุแม้แต่ว่ามันก็ห่างไกลจากสิ่งคุ้นเคยนะครับห่างไกลจากครอบครัวครับเพราะฉะนั้นผมก็พร้อมจะพิจารณาในอนาคตในการจะ return กลับไปที่ยุโรปถ้าหากมีข้อเสนอเข้ามามันก็จะต้องมีการเช็คพิจารณากันสักหน่อยก็ทิ้งท้ายนะครับว่าพร้อมครับที่จะกลับมาเล่นในยุโรปอีกครั้งหนึ่งแม้จะกลับไปพรีเมียร์ลีกหรือว่าจะไปลาลีก้าล่ะครับงานนี้ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นี่ก็ได้ออกมาอัปเดตเรื่องของราบิโอนะครับไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับนี่เป็นนักเตะฟรีเอเจนต์เป็นนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสแต่ว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีสโมสรเลยนะครับสำหรับทางด้านราบิโอ ไม่ดีแน่นอนนะครับอนาคตของเขานี่ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างจะเยอะทีเดียวครับบอกว่ามีข่าวกับแมนยูมีข่าวกับทางด้าน barcelona โดยทางด้านฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับก็ได้ออกมาอัปเดตนะครับบอกว่าปัญหาของราบิโอก็คือคุณแม่ของเขานั่นเองซึ่งก็เป็นเอเจนต์นะครับต้องการที่อยากจะให้ลูกชายดีได้รับค่าเหนื่อยสูงเหลือเกินมีการพูดคุยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายต่อหลายครั้งจริงครับเขาบอกนะครับว่าจริงครับแต่ว่าแมนยูปฏิเสธครับข้อเสนอของทางด้านราบิโอมันสูงจนเกินไปครับค่าเหนื่อยที่เขาเรียกร้อง อย่างที่ barcelona แหมก็มีข่าวเชื่อมโยงกับราบิโอด้วยแต่ก็สถานการณ์เดียวกันครับ barcelona ก็ไม่สามารถที่จะให้ได้ครับค่าเหนื่อยสูงๆกับทางด้านราบิโอครับแล้วทำยังไงล่ะนะครับก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะล่อแหลมมากๆทีเดียว ย้ายไปเล่นในตุรกีไหมราบิโอไม่ได้มองลีกตุรกีในสายตาเลยนะครับความสามารถของเขานี่เขาไม่อยากที่จะไปเล่นในตุรกีถึงแม้ว่าจะมียักษ์ใหญ่อย่างเฟเนบาเช่มีอย่างทางด้านกาลาตาซารายครับแต่เขาก็ยังไม่อยากนะครับที่จะย้ายไปเล่นในลีกของตุรกี หลักๆแล้วก็คงจะอยากอยู่ใน top 5 ลีกของยุโรปนั่นเองนะครับ ทางด้านยูเวนตุสก็มีการยื่นข้อเสนอให้เหมือนกันแต่ว่ามันก็ยังไม่พอครับกับข้อเรียกร้องที่ทางด้านราบิโอต้องการอยากจะได้ครับถ้าหากสถานการณ์ยังคงยืดเยื้ออย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนี่ หนักละสำหรับทางด้านราบิโอครับถ้าไม่ยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงนะ ก็คิดดูเอาเลยครับขนาดเป็นฟรีเอเจนต์นะครับยังไม่มีทีมไหนที่ต้องการอยากจะได้ตัวเขาเลยเอ๊ะ มันก็แปลกๆนะประหยัดค่าตัวไปได้ตั้งเยอะนะครับจ่ายแต่ค่าเหนื่อยแต่ก็ทุกคนก็มองนะครับว่าแหมค่าเหนื่อยที่เขาเรียกร้องราวๆ10 ล้านยูโรต่อปีเนี่ยมันไม่สมน้ำสมเนื้อครับกับความสามารถของเขาในเวลานี้ ทางด้านเมมฟิสเดปายอองโทนี่มาร์เซียลนี่ต่างก็มีสโมสรอยู่แล้วนะครับโดยทั้งคู่นี่ก็ย้ายไปเล่นในลีกของทางด้านบราซิลแล้วเอ๊ะหรือว่าราบิโอจะย้ายไปเล่นในลีกของบราซิลดีครับ คาร์โลอันเชลตินี่ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับบอกว่ายังไม่หมดไฟยังคงพร้อมที่จะคุมทีมอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับบางคนบอกนะครับว่าโอ้โหประสบความสำเร็จแทบทุกอย่างแล้วทุกอย่างแล้วล่ะนะครับสำหรับทางด้านคาร์โลอันเชลติกับการคุมทีมสโมสรนึกว่าจะแบบหมดไฟแล้วเขาบอกยังครับเขายังไม่หมดไฟนะครับบางทีมันก็ยังมีความตื่นเต้นอยู่ ทีนี้ก็ทางด้านสแตนคอลิมอร์นะครับอดีตนักเตะของทางด้านลิเวอร์พูลได้ออกมาแนะนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับว่าถ้าต้องการที่อยากจะให้แมนยูประสบความสำเร็จต้องเป็นคาร์โลอันเชลติเท่านั้นครับในการที่จะเข้ามาแทนที่ของเอริกเทนฮาก เทนฮากนี่ก็สถานการณ์ค่อนข้างจะล่อแหลมมากๆทีเดียวนะครับจะโดนปลดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ก็มีข่าวนะครับว่าแมนยูก็ไปติดต่อคนนั้นติดต่อคนนี้นะครับแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จครับก็ต้องรอดูก่อนนะครับให้ปลดเอริกเทนฮากซะก่อนอย่างถึงมันถึงจะมีความคืบหน้าต่อไปอ่ะ คาร์โลอันเชลตินะครับผู้จัดการทีมอิตาเลียนวัย 65 ปีก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลกในเวลานี้ครับก่อนหน้านี้ก็เคยคุมทีมในพรีเมียร์ลีกมาก่อนนะครับกับทางด้านเชลซีและก็เอเวอร์ตัน โดยทางด้านสแตนคอลิมอร์นี่ก็ออกบอกนะครับว่าผมไม่แคร์นะว่าคนอื่นจะพูดยังไงครับ คาร์โลอันเชลติเป็นผู้จัดการทีมที่เหลือเชื่อมากๆครับคือถ้ามีเป๊ป กัวร์ดิโอล่ามีเจอร์เก้นคล็อปแล้วก็มีทางด้านคาร์โลอันเชลตินั่นแหละครับที่สามารถจะดึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาเป็นทีมระดับโลกอีกครั้งหนึ่ง อินออสควรที่จะไปพยายามดึงทางด้านคาร์โลอันเชลติใช่ดอนคาร์โลนี่เขาเป็นเรอัลมาดริดมากๆครับเขาเป็นเรอัลมาดริด man แต่ทำไมคุณไม่ลองไปคุยกับเขาไม่ลองไปพูดกับเขาล่ะบอกว่า คุณคาร์โลคุณนี่ประสบความสำเร็จคุณคว้าแชมป์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วกับเรอัลมาดริด คุณต้องการที่อยากจะมาที่นี่ไหมก็คือมาอยู่กับแมนยูนะครับแล้วทำให้พวกเราเนี่ยเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ระดับทางด้านคาร์โล อันเชลติสามารถที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่กลับมาประสบความสำเร็จได้อย่างมากมาย แม้แต่ว่าจริงๆแล้วแค่โค้ชคนเดียวนี่มันก็ไม่สามารถที่จะไปพลิก จากหน้ามือเป็นหลังมืออะไรได้นะครับทำให้ดำกลายเป็นขาวได้มันก็ต้องมีหลายๆองค์ประกอบร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหารไม่ว่าจะเป็นประธานสโมสรรวมถึงที่สำคัญนะครับก็คือนักเตะนั่นเองดูนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นในเวลานี้ดีคือก็ส่ายหน้านะครับว่าโอ้ถ้าหากทางด้านคาร์โล อันเชลติมาคุมจริงๆเนี่ยยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าจะมีนักเตะชุดนี้เนี่ยได้ลงเล่นภายใต้ทีมของคาร์โล อันเชลติสักกี่คนเชียวครับอาจจะมีการโละเยอะมากๆแต่อย่างไรก็ตามนะครับมั่นใจได้เลยนะครับว่าคาร์โล อันเชลติไม่ไปไหนครับจะยังคงอยู่กับเรอัลมาดริดต่อไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งหมดสัญญาถ้าหากทางด้านเรอัลมาดริดนี่ยื่นข้อเสนอใหม่ให้คาร์โล อันเชลติก็คงจะรับข้อเสนอนะครับแล้วก็ต่อสัญญาอยู่กับเรอัลมาดริดต่อไปเรื่อยๆครับ ถึงแม้ว่าจะประสบความสำเร็จอย่างมากมายกับเรอัลมาดริดแล้วก็ตามนะครับแม้แต่ว่า สถิติของซีดานนี่มันน่าสนใจเหมือนกันนะครับพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก3สมัยซ้อนๆแหมตรงนั้นนี่มันเป็นความท้าทายเหมือนกันนะครับดูครับตอนนี้คิดในใจนะคาร์โล อันเชลติก็คงจะหวังเหมือนกันนะครับว่าจะสามารถทำได้ครับเหมือนกับซีดานกับการคุมเรอัลมาดริดครับ แล้วซูเปอร์คอมพิวเตอร์นี่ก็ทำนายคู่ชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลที่ออกมาแล้วด้วยนะครับโดยพวกเขามองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะพบกับทางด้านเรอัลมาดริดในรอบชิงชนะเลิศแต่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่สามารถที่จะคว้าแชมป์ได้ครับคือตอนนี้นี่แหมมันก็คงจะมีอยู่แค่นี้ครับมีทางด้านเรอัลมาดริดมีทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับหลักๆเลยนะครับ2ทีมเนี่ยนะครับในขณะที่ขยับลงมาอีกสัก step หนึ่งก็น่าจะเป็นอย่างทีมอย่างลิเวอร์พูลนะครับอย่าง barcelona อย่างอาร์เซนอลนะครับอย่างทางด้านบาเยิร์นมิวนิก เปเชก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าเปเชนี่แหมก็รอดูอีกสักพักหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับว่ายุคใหม่ของทางด้านเอนริเก้ไม่มี Mbappe นี่จะเป็นยังไงบ้างครับฟอร์มจะยังกระฉูดอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆหรือเปล่าแล้วก็อีกทีมหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้นี่ก็คือทางด้านอินเตอร์มิลานนี่ครับต้องบอกนะครับว่าช่วงหลังๆนี้อินเตอร์มิลานดีผลงานดีมากๆนะครับทั้งในศึกกัลโช่เซเรียอาและก็ในบอลถ้วยยุโรปครับ นาโปลีนี่ใกล้ที่จะสามารถต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านคาวารัสคาเรียได้แล้วนะครับนี่ก็มาจากทางด้านตุตโตนาโปลีครับ นาโปลีครับใกล้ที่จะสามารถต่อสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะวัย 23 ปีซึ่งก็ถือว่าเป็นนักเตะคนสำคัญครับในโปรเจกต์ของทางด้านอันโตนิโอคอนเต้พวกเขาต้องการที่อยากจะ ให้มีการเซ็นสัญญาโดยเร็วนะครับไม่ต้องการที่อยากจะให้เหมือนกับเคสของทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮน ปัจจุบันนี้ทางด้านคาวารัสคาเวียซึ่งบางคนก็เรียกว่าคาวาราโดน่าเนี่ยนะครับรับค่าเหนื่อยอยู่แค่ปีละ 1.8 ล้านยูโรเท่านั้นเองนะครับนี่ถือว่า ค่าเหนื่อยนี่อยู่ในระดับเกรดแบบต่ำมากๆครับ ถ้าเป็นในยุโรปนี่โหเป็นเกรด C เกรด D นะครับ แต่ว่าสัญญาฉบับใหม่ที่จะมีการเซ็นสัญญากันนี่คาวารัสคาเรียจะได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ราวๆ 5.5 ถึง 6 ล้านยูโรก่อนโบนัสนะครับมีโบนัสต่างหากนะครับนี่เป็นค่าเหนื่อยพื้นฐานนะครับ 5.5 ถึง 6 ล้านยูโรอะไรก็ตามสัญญาที่จะมีการเซ็นใหม่นี่จะมีค่าฉีกสัญญาด้วยนะครับ ก็จะคล้ายๆกันกับเคสของทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนนั่นเองนะครับ แต่ว่าค่าฉีกสัญญานี่ก็จะไม่ได้สูงเวอร์เหมือนกับทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับ 130 ล้านยูโร ทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเป็นทีมที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทางด้านคาวารัสคาเรียมากที่สุดนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ว่าทางฝั่งของอันโตนิโอคอนเต้ครับไม่ต้องการที่อยากจะปล่อยนักเตะทีมชาติจอร์เจียคนนี้ออกจากทีมไปครับ เพราะว่าพวกเขารู้อยู่แล้วนะครับว่าสรุปสุดท้ายแล้วก็ต้องเสียทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนเพราะฉะนั้นก็คืออย่างน้อยก็ต้องมี1คนนะครับที่ต้องอยู่กับทีมต่อไปครับก็เลือกที่จะเก็บทางด้านคาวารัสคาเรียเอาไว้ครับ Mbappe นี่แหมต้องบอกนะครับว่าฟอร์มตกกราวรูดทีเดียวนะครับ ทั้งในและนอกสนามนี่ปัญหาเยอะนะครับ ในสนามนี่ฟอร์มการเล่นก็ยังไม่กลับมาครับ ถึงแม้ว่าจะยิงให้กับเรอัลมาดริด2ลูกได้ก็ตามนะครับ ในศึกลาลีก้าแต่ว่ากับทีมชาติฝรั่งเศสครับฟอร์มย่ำแย่มากเกมที่พบกับทางอิตาลีฝรั่งเศสนี่แพ้ไปถึง3-1 แล้วการให้สัมภาษณ์ของ Mbappe นี่มันก็ไม่เข้าหูสื่อด้วยนะครับ เพราะ Mbappe บอกว่าเขาไม่แคร์เสียงวิพากษ์วิจารณ์ มันไม่ใช่อ่ะคุณก็ต้องรับฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องนอกสนามนี่ก็คือมีเรื่องฟ้องร้องกับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงในเรื่องของค่าเหนื่อยกันอยู่ครับ ก็มีรายงานข่าวนะครับว่าตอนนี้สื่อในฝรั่งเศสนี่เรียกร้องครับให้ทีมชาติฝรั่งเศส drop กัปตันทีมคนนี้ครับ Mbappe ครับไม่ต้องส่งเขาลงเล่นในเกมที่ทีมชาติฝรั่งเศสนี่จะลงเล่นเจอกับทีมชาติเบลเยียมครับโหดูนะครับว่า ทีมฝรั่งเศสนี่จะเอาตามสื่อหรือเปล่าครับจะเชื่อสื่อหรือเปล่าเขาจะกล้า drop ทางด้าน Mbappe หรือเปล่าแต่ถ้า drop Mbappe รับประกันได้เลยนะครับว่าอีกวันหนึ่งเนี่ยข่าวหน้าหนึ่งแน่นอนครับ แล้วก็พบกับ